รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต วันนี้มีข่าวดีด้านการศึกษามาฝากน้องๆ ที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเรียนต่อในระดับปริญญาโท ที่มีหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน ของคณะวิเทศศึกษา หลักสูตรนี้จะเป็นอย่างไร เรียนแล้วนำไปต่อยอดได้อย่างไรได้บ้าง รับชมจากรายการในวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมพ์เดอยงนะคะ ประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของหลักสูตรนี้ให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆจะเล่าตั้งแต่ต้นเกริ่นมาเกริ่นนิดนึงนะคะ ก็คือคณะวิเทศศึกษาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราเอ่อก่อตั้งคณะมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรายังไม่แยกออกมาเป็นคณะวิเทศศึกษานะคะ เราก็มีสาขาวิชาที่เกี่ยวกับทางด้านจีน ก็คือเอ่อในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เริ่มมีการเอ่อก่อตั้งสาขาวิชาจีนเกี่ยวกับแต่ว่าเป็นในเชิงของธุรกิจจีนนะคะ แล้วก็พอต่อมาในปี
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มีการเอ่อก่อตั้งหลักสูตรทางด้านจีนศึกษาขึ้นมาอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ แล้วก็พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราก็มีการแยกตัวออกมาเป็นคณะวิเทศศึกษาค่ะ
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยเราก็เอ่อเป็นหลักสูตรปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ในหลักสูตรปริญญาตรีตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเปิดสาขาที่เกี่ยวกับจีนนะคะ ก็มีความร่วมมือกับเอ่อประเทศจีนในหลายๆมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาผ่านมาจนถึงเอ่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็มีความพร้อมมากขึ้นในเรื่องของบุคลากรอาจารย์ที่จะสอน
ค่ะ
ประกอบกับเราก็เอ่อมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศจีน ก็เราก็ได้มีการจัดตั้งสถาบันขงจื่อที่คณะวิเทศ แล้วก็มีคณบดีทั้งเอ่อของคณะวิเทศและผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อเป็นเหมือนกับเป็นผู้อำนวยการร่วมฝ่ายไทยและฝ่ายจีนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความร่วมมือทางด้านการเรียนการสอน มีอาจารย์ที่เป็นระดับเอ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ แล้วก็ศาสตราจารย์ทางประเทศจีน มาสอนร่วมกับเรา
ค่ะ
เราก็เลยคำนึงว่าในเมื่อเรามีความพร้อมแบบนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเราก็เลยมีการสร้างหลักสูตรระดับปริญญาโทขึ้นมานะคะ ในตอนนั้นน่ะเราใช้ชื่อหลักสูตรว่าศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตจีนศึกษา
ค่ะ
ซึ่งเราได้แบ่งเป็นสองกลุ่มวิชาในในในหลักสูตรนั้น แล้วก็เราก็เริ่มสอนมาแล้วก็พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เราก็ได้มีการปรับปรุงหลักสูตร แล้วก็ขยายกลุ่มวิชาในหลักสูตรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็แล้วก็หลักสูตรนี้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งเราก็ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ไปเมื่อเอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องการเตรียมความพร้อมในการเรียนการสอนของปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ค่ะ เราเปิดมาแล้วกี่รุ่นคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่คะ
เอ่อสำหรับหลักสูตรมหาบัณฑิตของคณะวิเทศนะคะ
ค่ะ
เราเปิดมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จนมาถึงเอ่อปัจจุบันนะคะ ก็มีนักศึกษามาแล้ว สามสี่ รุ่นนะคะ ซึ่งจบการศึกษาไป แล้วก็เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เป็นลักษณะของนักศึกษาปริญญาตรีที่จบมาจากคณะนานาชาตินะคะ ก็เป็นนักศึกษาส่วนหนึ่งของคณะวิเทศศึกษาด้วยที่เรียนต่อในระดับปริญญาโท
ค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษา เอ่อของที่เป็นนักศึกษาชาวไทยที่จบจากมหาวิทยาลัยอื่นๆในประเทศไทยแล้วก็จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนก็มาเรียนต่อปริญญาโทกับเราด้วยค่ะ
ค่ะ จากการเปิดหลักสูตรอะค่ะอาจารย์ อาจารย์มีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้หลักสูตรของเรานะคะก็มีความคาดหวัง ในระดับของจังหวัด ในระดับของชุมชนแล้วก็ในระดับของประเทศเลย ว่าเราจะสร้างบุคลากรที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมจีนแล้วก็ไปพัฒนาชุมชนได้เป็นผู้ประกอบการ โดยใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมจีนในการสร้างมูลค่า เอ่อ ทางวัฒนธรรมสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ ซึ่งเอ่อเราในเมื่อเรามีวัฒนธรรมอยู่แล้วโดยเฉพาะวัฒนธรรมจีนที่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมไทยเนี่ย เราก็จะต้องมาเรียนกันว่า เอ่อ ต้นทุนทางวัฒนธรรมอันเนี้ย นะคะเราก็สามารถไปทำรายได้ให้กับตนเองและในระดับชุมชนไปจนถึงในระดับประเทศได้นะคะ อันเนี้ย เมื่อเรามาเรียนแล้วอ่ะเราก็คาดหวังนะคะว่าเราจะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ไปจนถึงในระดับประเทศด้วยเพราะว่าภูเก็ตเนี่ย เป็นเรียกว่า จุดมุ่งหมาย Tourist Destination
ค่ะ
ในระดับโลกนะนะคะแล้วก็ คณะเราเนี่ยตั้งอยู่ใน location ที่ดี คือ location ที่เป็น Tourist Destination นะคะเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน ตรงนี้ก็จะเหมาะกับ ชาวต่างชาติที่มาเรียนด้วยเพราะว่ามีบรรยากาศที่ดีนะคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมพ์เดยง ประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน ขอขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่เราได้รู้จักถึงที่มาของหลักสูตรกันไปแล้ว ถ้าตัดสินใจจะมาเรียน เราจะได้พบกับความพิเศษของหลักสูตรนี้อย่างไรบ้าง เราไปพูดคุยกับดรธีราธรลำเนาครุฑอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดรธีราธรลำเนาครุฑนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ ความพิเศษของสาขานี้ค่ะ มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เอ่อน้องพูดมาเมื่อกี้ครับ สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนมันก็มีอยู่สองส่วน
ค่ะ
ความพิเศษมันก็เรื่องของภาษานะครับ ก็มีภาษาที่หลากหลายในหลักสูตรในคณะนี้นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์วัฒนธรรมนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเหมาะสมสำหรับ เอ่อ พื้นที่ของเกาะภูเก็ตนะครับเมื่อกับภูมิศาสตร์ที่ตั้งนะครับเป็นลักษณะ
ค่ะ
multicultural เลยครับเป็น พหุวัฒนธรรม ภาพรวมนะฮะครับผม
ค่ะ ในส่วนของอาจารย์เองมีความเชี่ยวชาญในด้านใดบ้างคะ
ของผมนี่จะทาง cultural science นะครับเกี่ยวกับเรื่องทางเรื่องของวัฒนธรรมพวกการจัดการวัฒนธรรมแล้วก็การนำวัฒนธรรมมาเพิ่มมูลค่าอะไรพวกนี้ครับอะไรประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพามุกไปดูคณะไหมคะ
ครับผมเนี่ยครับอาเห็นกันอยู่เลยนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
คณะวิเทศศึกษานะครับถ้าเกิดเข้ามาจากทางข้างนอกเนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะผ่านนะครับคณะ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมทางนี้ก็คณะการบริการและการท่องเที่ยวพอมาก็ตึกสามนะครับคณะวิเทศศึกษาคืออยู่ตึกสามพอดีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
สำหรับในห้องนี้ค่ะอาจารย์เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรปะคะ
ครับผม ห้องนี้มันเป็นลักษณะของห้องปฏิบัติการนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเราก็จะมีซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ จอสมาร์ทบอร์ดซึ่งเพิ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 ่งซื้อมาเลยฮะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
อ่านี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้คือใหม่เอี่ยมเลยเนื่องจากตอนนี้มันอยู่ช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะแล้วคราวนี้มันต้องมีความจำเป็นจะต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์นะฮะก็เลยทางคณะก็เลย เห็นถึงความสำคัญกับนักศึกษาเพราะมันจะต้องมีการเว้นระยะห่าง ก็เลยซื้อจอสมาร์ทบอร์ดนี่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษานะฮะ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้ในคณะเราจะมีอยู่สามเครื่องก็ใช้ทำการเรียนการสอนด้วยแล้วก็ใช้เกี่ยวกับ การประชุมออนไลน์นะครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บของคณะเนี่ยครับท่านคณบดี
ก็คือใช้อินต่อต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือถ้าเป็นการเรียนการสอนทั่วไปเนี่ยอาจารย์ก็จะมาอยู่ในนี้ในห้องนี้นะฮะในห้องนี้แล้วก็ทำการเรียนการสอนอันนี้จอเนี่ยจะใช้ลักษณะเดียวกับคอมพิวเตอร์เลยใช้ touch screen หมดเลย
อืม
นะครับเวลาเราสอนเราก็จะเปิดสไลด์เปิดอะไรขึ้นทางจอนี้เลยแล้วนักศึกษาเนี่ยก็จะมีอีกสองห้องสามห้องที่เราทำไว้เป็นห้อง มีคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษานั่ง แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดนี่ก็จะมีการนั่งเว้นระยะห่างตัวตัวหนึ่งเว้นตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วนักศึกษาก็เรียนเหมือนว่าถ้าเกิดเราเรียนกันอยู่ในชั้นเนี้ย ถ้าเราสอนออนไลน์ถ้านักศึกษามีความจำเป็นที่ เหมือนกับยังไม่เข้าใจที่เราจะต้องอาจจะต้องอธิบายกันโดยเข้าไปอยู่ใกล้ชิดเนี้ยก็อาจารย์ก็สามารถเดินไปหาที่ห้องได้แต่ต้องกลับมาสอนตรงนี้อะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันที่ห้องเรียนเลยไหมคะ
ได้ครับได้ได้
ค่ะอาจารย์คะแล้วห้องนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
เออห้องนี้ก็คือห้อง blue screen นะครับ คือห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่ใช้สำหรับให้นักศึกษาเราเนี่ยได้มาทำในเรื่องของเชิงปฏิบัติการ
ค่ะ
นะครับอย่างนักศึกษาเรียนทางด้านภาษาเนี่ยก็แทนที่เราจะมี activity เหมือนกับว่าฝึกภาษากันในชั้นเรียน นอกจากในชั้นเรียนแล้วนะให้นักศึกษาได้หัดเรียนการทำตัดต่อ ออกในโลกออนไลน์โลกโซเชียล
อืม ค่ะ
โดยถ่ายเป็นห้อง blue screen แล้วก็มี background ทำ background ข้างหลังเองนะครับมีการพูดภาษาภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในห้อง
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั่วไปของการถ่ายทำเหมือนเหมือนห้องสตูดิโอทั่วไปที่ถ่ายถ่ายทำนะฮะ
ค่ะ ก็คือเหมือนกับสตูดิโอเล็กๆนะคะ
ก็มี ใช่ฮะก็คือให้นักศึกษาเอาไว้สำหรับเป็นห้องที่เวลาเหมือนจะทำสมมุติว่า มีรายงานที่ต้อง present อาจารย์ ในในอดีตเนี่ยเราไป present หน้าชั้นอย่างเดียวเนี่ยให้นักศึกษาได้มาใช้เทคโนโลยีในการตัดต่อและนำเสนอในรูปของมัลติมีเดียอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรมาสอนในเรื่องการตัดต่อไหมคะ
อ๋อเรามีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งท่านประจำคณะเลยเจ้าหน้าที่ที่จบทางด้านนี้มาเลยฮะ
ค่ะ
เรียนเรียนทางด้านนี้มาเพื่อสอนนักศึกษา แต่นี้นักศึกษาเนี่ย คลาสไหนที่มีความประสงค์ที่จะต้องทำเหมือนทำรายงานหรือทำตัววิดีโอเนี่ยก็จะต้องมาผ่านทางเจ้าหน้าที่นะช่วยอบรมก่อนแล้วก็ถึงได้ทำ ทำจริง
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเรียนสาขาอื่นนะคะแล้วเรามาใช้ห้องนี้ได้ไหมคะ
ก็มีได้นะครับแต่ว่ามันเหมือนกับต้องทำเรื่องทำหนังสือ
อืม
เข้ามาในทางคณะเพื่อที่พิจารณาเป็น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 เคสเคสไปครับผม
ค่ะ ก็คือในห้องนี้ก็จะมีวิชารายวิชาหนึ่งที่นักศึกษาสามารถมาเรียน
จริงๆแล้วมันจะเป็นเกือบทุกวิชาใช้ได้หมดมันเป็นเหมือนห้องปฏิบัติการสำหรับวิชาทุกวิชาเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโลกโลกในยุคไอที <laughs> มันมันมันเปลี่ยนระบบการเรียนการสอนมันเปลี่ยนแล้ว
อืม ค่ะ
นักศึกษาจะต้องก้าวทันโลกมันก็ต้องมีห้องแบบพวกนี้ขึ้นมาเพื่อว่าให้นักศึกษาได้ทำ ทางด้านโซเชียลทางอะไรเงี้ยฮะเกิดขึ้น ครับ
อาจารย์คะขั้นตอนต่อไปจากการที่เราถ่ายทำแล้วค่ะ
อ่าฮะ
เรามีขั้นตอนต่อไปอย่างไรบ้างคะ
ก็คือหลังจากที่ผ่านกระบวนการในห้องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีห้องสำหรับเด็กเข้าไปจริงๆแล้วห้องนั้นทั้งตัดต่อด้วยทั้งเป็นห้องการเรียนการสอนด้วยก็คือจะมีคอมพิวเตอร์ซึ่งซื้อมาใหม่หมดเลยตอนนี้ทำเป็นห้องห้องห้องไว้สำหรับเด็กก็จุได้มีห้องประมาณสามถึงสี่สิบคนขึ้นถึงยี่สิบคนเป็นบางห้องก็ยี่สิบคนเงี้ยแต่เนื่องช่วงนี้ที่อย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ในช่วงของวิกฤตของโรคโควิดก็คือว่าบางคลาสเนี่ยก็คือเราจะให้ได้แค่ไม่เกินสิบคนเรื่องนี้แต่นั่งเว้นระยะ แล้วเด็กๆก็จะเข้าไปอยู่ในห้องนั้นก็จะทำการตัดต่อเรียนการตัดต่อด้วยหรือเรียนผ่านระบบออนไลน์จากสมาร์ทบอร์ดเมื่อกี้จากห้องเมื่อกี้นะผ่านเข้าไปในห้องนั้นอีกทีหนึ่งคือง่ายๆก็คือเป็นสองห้องห้องหนึ่งในห้องสำหรับอาจารย์ที่อยู่กับสมาร์ทบอร์ด
ค่ะ ค่ะ
คอยทำการเรียนการสอนส่วนห้องเด็กเนี่ยก็คือนั่งนั่งนั่งเรียนแต่คราวนี้เราก็ไม่อยากให้แบบว่าเหมือนกับอยู่กันคนละคนละซีกก็คือให้ห้องมันอยู่ติดๆกันเผื่อมีอะไรที่มันจะต้องเป็นการอธิบายโดย โดยมันจะต้องเจอตัวกันหรืออะไรเงี้ยก็สามารถให้อาจารย์เดินเข้ามาแล้วก็พูดพูดอธิบายได้แล้วกลับไปเข้าห้องเหมือนเดิม
ค่ะ ช่วงชั้นปีที่เท่าไหร่คะถึงจะมาเรียน
จริงๆแล้วนี่ไม่ได้กำหนดนะฮะคือใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าอยู่ที่อาจารย์ประจำแต่รายวิชา จะมีความประสงค์นะฮะคือเอ่อคืออยากจะทำให้ให้เด็กฝึกอ่ะ ก็ฝึกได้ตั้งแต่ปีหนึ่งอย่างของผมเนี่ยรายวิชาผมเนี่ยผมจะสอนพวกศาสตร์พระราชากับวิชาของมออาสาซึ่งวิชาพวกนี้มันเป็นวิชาที่ภาคปฏิบัติต้องลงพื้นที่ลงสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็นักศึกษาก็ต้องถ่ายทำบทสัมภาษณ์อะไรอาจจะเก็บภาพเก็บอะไรขึ้นมาแล้วมานั่งตัดต่อ หรือนักศึกษาอาจจะใช้ตรงนี้เป็นสถานที่ขึ้นมาเชิญวิทยากรหรืออะไรมาสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายทำกันตรงนี้เลยก็ได้
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณดรธีราธรลำเนาครุฑอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
นั่นเป็นความคิดเห็นและความรู้สึกจากอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนเกี่ยวกับความพิเศษของหลักสูตรนี้และประสบการณ์ที่น้องๆจะได้รับ รายการวันนี้ค่ะยังมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่จะมาบอกถึงข้อดีของการเป็นนักศึกษามหาบัณฑิตของที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดรทิชาโตวรรณเกษมอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอยากรู้ข้อดีของนักศึกษาหรือว่ามหาบัณฑิตที่จบจากสาขาค่ะเรามีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือว่าหลักสูตรนี้นะคะก็มีการพัฒนา มาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นักศึกษาที่จบจากสาขานี้นะคะเราก็จะได้เห็นศักยภาพเขานะคะว่าเขาสามารถไปไปทำงานในหน่วยงานต่างๆได้นะคะเช่นทางภาครัฐนะคะก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาชุมชนนะคะพัฒนาสังคมโดยการใช้ วัฒนธรรมนะคะทางด้านเช่นทางด้านจีนศึกษาที่เราได้ สอนนักศึกษาไปนะคะแล้วก็เอาไปพัฒนาในการสร้างเสริมชุมชนได้นะคะหรือว่าถ้าในส่วนของ งานต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะพัฒนาเขาได้ได้ไกลนะคะโดยที่เขาสามารถที่จะไปไปให้มีโอกาสนะคะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทางคณะเองอะค่ะมีกี่สาขาแล้วก็มีกี่หลักสูตรคะ
ค่ะในในหลักสูตรนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามสาขาหลักๆนะคะก็จะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับการสอนภาษาจีนนะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
การ สาขาที่สองก็จะเป็นจีนศึกษานะคะแล้วก็สาขาที่สามจะเป็นการจัดการวัฒนธรรมชาติพันธุ์จีนพ้นทะเลนะคะซึ่งจะมีทั้งหมดสามสาขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะจากการมีการแลกเปลี่ยนไปเรียนต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ
คืออยากทราบว่าจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่เท่าไหร่คะ แล้วก็ไปศึกษาที่ประเทศอะไรคะ
ในส่วนของการแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะเราก็จะมีเรื่องของกลุ่มหนึ่ง หนึ่งกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มวิชาการสอนภาษาจีนให้แก่ผู้พูดภาษาอื่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เราเนี่ยได้มีการไปทำเรื่องของ เอ็ม โอ ยู นะคะแลกเปลี่ยนกับทางมหาวิทยาลัยที่เซี่ยงไฮ้นะคะซึ่งเป็น College of International Education เป็น โดยโดยหลักสูตรนี้นะคะเราก็จะมีนักศึกษาที่ไปเรียนคือถ้าเกิดสนใจที่จะเข้ามาแล้วก็เรียนกลุ่มสาขานี้จะต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้หนึ่งปีปีแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปีที่สองเนี่ยก็จะกลับมาเรียนที่ที่มอ ของเรานะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของ การปริญญาเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดสองใบนะคะเป็นเป็นปริญญาที่มาจากทาง มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้แล้วก็ของทางมอ ของเราค่ะ ใช่ค่ะส่วนการทำวิจัยหรือว่าการศึกษานะคะแล้วก็การการฝึกสอนภาษาจีนเนี่ยก็จะฝึกสอนที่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 เมืองไทยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วประสบการณ์จากการเรียนต่างประเทศกับเรียนที่ประเทศไทยค่ะที่มอภูเก็ตค่ะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็แน่นอนว่านะคะทางเราเนี่ยนะคะสนับสนุนเต็มที่นะคะเพราะว่าเรามีเครือข่ายของอาจารย์ผู้ที่ไปเรียนที่จีนมาเยอะนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะแนะนำนักศึกษาให้ มีสามารถที่จะมีเครือข่ายร่วมกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่จีนนะคะแล้วก็เวลาเราทำด้วยร่วมกันเนี่ยนะคะเราก็จะเกิดเขาเรียกว่านักศึกษาเราจะเข้าใจบริบทของความเป็นจีนมากขึ้นแล้วก็เข้าสามารถที่จะนำเอาวัฒนธรรมจีนเนี่ยนะคะมาต่อยอดนะคะได้มากขึ้นเพราะงั้นนี่จะเป็นกำไรชีวิตของนักศึกษาเองนะคะที่มีโอกาสได้ไปเรียนที่เมืองนอกแล้วก็กลับมาทำตรงนี้นะคะ
ค่ะ ถ้าหากมีใครสนใจเนี่ยค่ะเรามีเกณฑ์คุณสมบัติในการสมัครอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โดยทั่วไปตอนนี้นะคะทั้งหมดมีสามกลุ่มวิชาใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มวิชาการสอนภาษาจีนกับกลุ่มวิชาของจีนศึกษาเนี่ยเราอาจจะต้องการให้ให้ให้ผู้สมัครนะคะ ยื่นเป็น เอช เอส เค เข้ามานะคะซึ่งก็ต้องเป็น
ค่ะ
เอช เอส เค ห้า หรือว่าการการสอบภาษาจีนในระดับห้านะคะแล้วก็ ส่วนกลุ่มวิชาการจัดการวัฒนธรรม ชาติพันธุ์จีนพ้นทะเลนะคะเราก็เพียงแค่คุณมีใบ transcript นะคะและถ้าเกิดสามารถที่จะเอาหลักฐานเรื่องของการสอน สอบการสอบภาษาอังกฤษนะคะเข้ามายื่นเป็นเป็นการพิจารณาได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสามหลักฐานนะคะที่ที่ที่เราต้องการนะคะแล้วก็ส่วนการสอบนะคะเราก็จะ เราก็จะเน้นเรื่องของการทำงานอิสระใช่ไหมคะหรือว่าวิจัยเพราะงั้นเราอยากจะให้คนที่สนใจเนี่ยส่งเป็นเขาเรียกว่าโครงร่างคล้ายๆว่าเป็นอยากจะทำอะไรอะค่ะคือเช่นคุณอยากจะทำงานศึกษาอิสระเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถส่งเข้ามาเลยนะคะเราก็จะพิจารณาตรงนั้นค่ะ
ค่ะ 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 ช่องทางการรับสมัครค่ะสามารถสมัครได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะโดยตอนนี้นะคะทางคณะเนี่ยเราก็จะมี Facebook ของคณะเอฟ
ค่ะ
ไอ เอส พี เอส ยู ภูเก็ตค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นทางเว็บไซต์นะคะของคณะนะคะก็คือ เอฟ ไอ เอส ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้นะคะส่วนการสมัครนะคะก็จะเป็นสมัครผ่านบัณฑิตวิทยาลัยนะคะก็จะเป็น gradmis นะคะแล้วก็คือ G R A D M I S ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ slash admission นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะแต่ตอนนี้คือดูรายละเอียดได้ก่อนนะคะใครที่ยังอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าอยากจะเรียนวิชาทางด้านปริญญาโททางด้านวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะดูข้อมูลได้ก่อนนะคะผ่าน Facebook ของคณะได้เลยค่ะ เอฟ ไอเอส
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่จะมาศึกษาสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็โดยหลักๆนะคะจริงๆอยากให้ท่านใดที่สนใจนะคะมาตอนนี้คือเราเรียนปริญญาตรีถูกไหมคะแล้วก็สนใจที่อยากจะหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนภาษาและวัฒนธรรมจีนเพราะฉะนั้นคณะเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรามีประสบการณ์จากอาจารย์ผู้สอนนะคะแล้วก็เรามีเรื่องของเครือข่ายกับกับมหาวิทยาลัยของต่างประเทศเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะเปิดโอกาสให้กับการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะการที่ได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นหนทางนะคะที่ที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ค่ะแล้วก็เป็นการเปิดโลกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณดรนิชาโตวรรณเกษมนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดนี้คือความเป็นมาความสำคัญของหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนของคณะวิเทศศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต สำหรับน้องๆที่รับชมรายการอยู่สนใจ ต้องรีบมาสมัครกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของมอ.ภูเก็ต แล้วรีบมาสมัครกันนะคะ ประสบการณ์ต่างแดนรอให้น้องๆมาท้าทายตัวเองอยู่ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการ วันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ